ครับต่อจากเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ไปคุยกับลุงนาข้างๆครับ ผมก็เพิ่งได้เคยเจอแกนะครับ แกบอกให้มาปิดน้ำครับน้ำขึ้นมาอีกแล้วครับ นี่นะครับผมก็ไปปิดมาละ โอ้ นี่มันก็จะเป็นโรคนะครับ เป็นเมล็ดด่างเมล็ดอะไรนะครับอันนี้ผมไม่ได้พ่นฮอร์โมนครับนี่ นี่พวกอันนี้จะไม่ได้ข้าวละเบาๆละ เนี่ยพวกนี้มันจะเป็นโรคนะครับ พอได้กินอยู่ สัก พันสองพันน่าจะได้อยู่ครับ นาสี่ไร่กว่านะครับ ดูดีอยู่นะครับ นี่ถ้า น้ำไม่ท่วมนะครับ คงได้เยอะกว่านี้ครับ ดูนะครับ ผมอีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้มาพ่นฮอร์โมนด้วยนะครับไม่มีเวลาเลย นะครับ นี่นะครับ อันแปลงบนนี่ค่อนข้างดีหน่อย อันนี้จะได้ข้าวเยอะหน่อย ข้าวหอมมะลินะครับ นี่นะครับ ข้าวหอมมะลินะครับ นี่ครับรวงพอใช้ได้เลย นี่ ทางอันก็ แก่ไปหมดแล้วนะครับนี่ รถเกี่ยวก็ไม่มาให้นะครับ แก่อะไรไปหมดแล้วนะครับ อืม นี่ก็ เป็นโรคนะครับบางอันก็ตายคอรวง เป็นโรคเมล็ดดำเมล็ดอะไรนะครับ นี่ครับ เยอะอยู่เหมือนกันครับมีน้ำค้างติดด้วยนะครับ ค่อนข้างดีเลย ผมก็เพิ่งเคยเจอครับลุงคนนี้แกทำนาข้างๆผมนี่แหละ นี่ครับ นี่นะครับ ก็ข้างบนนี้รวงดูดีอยู่ จะมาก็ไม่มาให้นะครับรถเกี่ยว โอ้โหผมแก่มากแล้ว แดงแจ๋เลย อื้อหือ หญ้าหัวคะน้าค่อนข้างสูง นะครับ ดูรวง โบกเลย โอ้โห สุดยอดนะครับ อ่ะ โอ้ยเป็นโรคเป็นแมลงดำหมดฟุดเลย โอ้ นี่นะ ดีอยู่นะครับ พอได้ข้าวอยู่ ผมผมคงต้องหารถที่อื่นมาแล้วล่ะครับ นี่ครับ นี่ ดูดีอยู่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง LAKID FARMSHOP ด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนเกี่ยวผมอาจจะไลฟ์สดให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ